สวัสดีในตอนเที่ยงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก ค่ะทุกคน ปิ่นกำลังจะไปที่ไหนเอ่ย ตอนนี้คือปิ่นอยู่สายป่าตองไปกำมะลานะคะทุกคน ใครมาป่าตองกำมะลาจำถนนเส้นนี้ได้ไหม ปิ่นกำลังจะไปที่ไหน วันนี้วันที่ สามสิบ ใช่ไหมคะ จริงๆพรุ่งนี้หวยต้องออกใช่ไหม แต่ว่าเดือนนี้ออกวันที่สองพฤษภา ปิ่นมาหาที่มูเตลูค่ะทุกคน ปิ่นได้ยินเสียงเล่าลือ มาอย่างหนาหูมากๆค่ะ ว่า ถนนเส้นเนี้ย มีคนถูกหวยได้โชคกันไปเยอะแยะ ปิ่นก็ไม่รอช้า มาเลยค่ะ เรามาตามหากัน ทุกคนปักหมุดมาที่นี่นะคะ ควนยักษ์กำมะลา ทุกคนปักหมุดมาเลยค่ะ ตอนนี้ไปที่ไหนก็ง่าย ปักหมุด พี่ Google จะพาเราไป นี่ค่ะ เขาให้เราเลี้ยวขวา ทุกคนเลี้ยวขวา โห ทางค่อนข้างโค้งแล้วก็อันตรายนะ ทุกคนต้องระวังค่ะ เขาให้เราเลี้ยวขวา ควนยักษ์กำมะลา มาค่ะ เลี้ยวขวาตามปิ่นมา แล้วเห็นว่าขึ้นมานิดเดียวนะ มันจะอยู่ในโพรงหญ้าค่ะทุกคน ในโพรงป่า ถ้าใครขับไปผ่านไปผ่านมาไม่สังเกตจะไม่เห็นนะ นี่เพื่อนปิ่นขับช้าๆ เพื่อนปิ่นขับช้าๆ บอกว่าขึ้นมาแล้วสังเกตซ้ายมือดีๆใช่ไหม อุ้ยทางขึ้นชันมากค่ะทุกคนชันมาก ทุกคนปิ่นเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง ทุกคนเห็นพญานาคไหม นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว ทางมันชัน เราต้องขึ้นไปจอดรถข้างบนค่ะทุกคน แล้วเราก็จะต้องเดินย้อนกลับมา ทุกคนเดินย้อนกลับมาพร้อมปิ่นค่ะ โอ้โห ทางชันมากเลยนะ ปิ่นต้องเดินแบบจิกเท้าอ่ะทุกคน อือหือ เราขึ้นมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วแบบเลี้ยวขึ้นมาปุ๊บแล้วมันอยู่ตรงนี้เอง แต่มันจอดรถไม่ได้ค่ะ ถ้าเอาใครเอามอเตอร์ไซค์มานี่จอดได้เลยนะตรงนี้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ต้องขึ้นไปไกลมากค่ะ หาทางเรียบๆ แล้วก็จอด แล้วก็เดินย้อนมา ทุกคนดูดิ เนี่ยเห็นไหม เขาอยู่ตรงนี้ ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ พระพิฆเนศค่ะ แล้วที่นี่คือที่ไหนรู้ไหม สถานที่แห่งนี้เขามีตำนานค่ะทุกคน อดีตลาวเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เคยเป็นร้านอาหารค่ะ นามว่านาคาบุรี แต่แล้วก็มีเหตุผลให้เกิดการทิ้งร้างไปค่ะ จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นสถานที่เที่ยวชมของเหล่าสายมูอย่างปิ่นค่ะ ที่ล่ำลือกันว่า บางคนก็ถูกหวยได้โชคกันไปบ้าง บางคนก็ต้องกลับมาแก้บนค่ะ เพราะว่าสมหวังนั่นเอง เราไปเดินสำรวจกันค่ะทุกคน ดูสิ ตรงนั้นเราจะเห็นพญานาคใช่ไหม แล้วก็เดินเข้ามาเป็นสาย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทางเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่ตลอดเวลานะทุกคนนะ เราเดินเข้าไปค่ะ แต่ปิ่นนึกภาพไม่ออกเลยว่าร้านอาหารนี่จะเป็นลักษณะไหนปิ่นหาข้อมูลแล้วหาไม่เจอเลยค่ะ แบบรูปภาพที่เป็นสมบูรณ์แบบที่เคยเป็นร้านอาหารนะ ปิ่นหาไม่เจอ ทุกคนดูดิ สามสิบ ปีมาแล้วอ่ะทุกคน รูปปั้นยังสวยงามมากค่ะ ดูดิอ่อนช้อยงดงาม แล้วก็ไม่มีการแตกหักเลยนะ ยังสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปิ่นว่านะ มือไม้เท้าอะไรอย่างงี้สมบูรณ์หมดเลยค่ะ ดูรูปภาพ ดูสิ ดอกบัวก็สมบูรณ์เห็นไหม สามสิบ ปีมาแล้วอ่ะทุกคน งดงามมาก เหมือนมีชีวิตชีวาเลยค่ะ นางรำ นี่ค่ะ เหมือนมีชีวิตชีวาเลย อ่อนช้อย งดงาม มือก็เรียว เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ดูสิ โอ้โห แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ใหญ่โตงดงามมาก มีมนต์ขลังมากค่ะ ท่านหันหน้าออกไปทางถนนป่าตองกำมะลาค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนดูดิ อืม สามสิบ ปีมาแล้วนะคะทุกคน สถานที่แห่งนี้มีมนต์ขลังมากเลยค่ะทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นซุ้มประตูโบราณค่ะ โอ้โห ทุกคนดูดิ ปิ่นอยากเห็นภาพตอนที่เขาเป็นร้านอาหารจริงๆเนาะ ว่าสวยงามยังไงแล้วลักษณะร้านอาหารเขาเป็นยังไง เออ แล้วมันตั้งอยู่ตรงนี้มันไม่มีพื้นราบเลย แล้วเราจะนั่งทานอาหารกันตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่เดินไปตรงนั้นไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ เนี่ย แล้วตรงนี้มันก็เป็นภูเขาขึ้นอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้น่าจะมีร่องรอยของการเป็นร้านอาหารอยู่ไหม โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โห ปิ่นชอบมากเลยค่ะทุกคน กลับไปดูซุ้มประตูโบราณอีกทีนะ เห็นไหม ทุกคนเห็นถนนตรงนั้นไหม ถนนป่าตองกำมะลาค่ะ ทุกคนดูซุ้มประตูตรงนี้ค่ะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รูปปั้นอะไรสมบูรณ์แบบไม่มีแตกหัก ไม่มีแหว่ง ไม่มีอะไรเลยทุกคน ดูแบบ ดูสีดูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สวยค่ะ ดูค่ะ นิ้วมือที่ท่านไหว้พนมมืออะ สมบูรณ์แบบทุกนิ้วเลยค่ะ ไม่มีแตกหักสักหน่อยเลยค่ะ สวยงามมาก ทุกคนดูดิ นี่ค่ะ เดี๋ยวปิ่นซูมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ สวย ซุ้มประตูตรงนี้ให้แขกเดินเข้ามาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนไม่รู้ค่ะ เพราะปิ่นหาข้อมูลไม่เจอจริงๆ ปิ่นอยากได้แบบรูปภาพสมัยบรรยากาศที่เขาเป็นแบบร้านอาหารน่ะ มันจะเป็นลักษณะไหนเนาะทุกคนเนาะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นกำแพงโบราณด้วย ตรงนั้นเดินไปไม่ได้หรอกค่ะ มีต้นไม้โค่นล้มอยู่ อื้อหือ ทุกคนดูดิ แล้วมันจะเป็นยังไงอะเนาะ เดินขึ้นไปทานอาหารตรงไหนอะเนาะ ไปค่ะ เรากลับไปที่ท่านท้าวเวสสุวรรณกัน จุดประสงค์ที่ปิ่นมาวันนี้ปิ่นจะมากราบไหว้บูชาสักการะท้าวเวสสุวรรณค่ะ ทุกคนเคยเห็นคลิปปิ่นไหมคะ ที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะ องค์หนึ่งอ่ะอยู่ที่วัดเขาลังสามัคคีธรรม ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็องค์ที่สองที่ปิ่นมาเจออ่ะก็คือที่นี่ค่ะ ควนยักษ์กมลา นี่ค่ะ ใครสายมูเตลูแล้วก็บูชาท้าวเวสสุวรรณเหมือนปิ่นนะ ทุกคนแวะมานะคะ สามสิบ ปีมาแล้วทุกคน รูปปั้นท่านแข็งแรงมากนะ ปิ่นว่า แล้วก็สมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ทุกคนดูค่ะ แต่รู้สึกว่าจะมีคนมากราบไหว้ท่านเยอะเหมือนกันนะทุกคน ดูจากร่องรอยแล้วเนี่ย โห เพียบเลยค่ะ ดูค่ะ ในการแก้บนจุดประทัดเต็มไปด้วยประทัดค่ะทุกคน โอ้โห เห็นไหม เดี๋ยวเรามากันบ้างค่ะ วันนี้ปิ่นจะมากราบไหว้สักการะบูชาท่าน แล้วสิ่งที่ปิ่นขาดไม่ได้คือ ปิ่นจะเอาธูปมาจุดขอเลขด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูเลขตามปิ่นนะ นี่ค่ะ ท่านจะหันหน้าออกมาทางถนนสายป่าตองกำมะลาค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงคล้ายๆแบบหน้าผาพอดีไหมอะทุกคน จุดที่ปิ่นยืนอยู่นี่คือจุดสุดแล้วนะ เดินลงไปไม่ได้แล้วนะ จะกิ้งหลุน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 ลงแล้วนะทุกคนนะ นี่ค่ะ โอ้โห ท่านสวยงามมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากค่ะ ในสายตาปิ่นนะ ถ้าใครจะตามรอยปิ่นมานะ เตรียมแค่สิ่งของที่เราจะมาไหว้ท่านค่ะ คำบูชาเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย มีคนเอามาตั้งไว้หมดแล้วทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนตามปิ่นมานะ แล้วปิ่นเป็นยังไงกันนะ มาตอนเที่ยงวันทุกคน อื้อหือ โอ้ ร้อนมาก ทุกคนตอนนี้นะ เหงื่อปิ่นเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ แต่ไม่หวั่นค่ะ เราจะมาไหว้ขอพร โอ้ ดูความยิ่งใหญ่ของท่านค่ะ นี่ค่ะทุกคน คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ เขาบอกว่าจุดธูปเก้าดอก แล้วก็ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก แต่วันนี้ปิ่นไม่ได้เตรียมดอกกุหลาบแดงมาค่ะ เตรียมน้ำแดงมาค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ ยิ่งใหญ่มากค่ะ ทุกคนตามรอยปิ่นมาได้เลยนะ นี่ค่ะ มีร่องรอยของประชาชนที่ก็มากราบไหว้บูชาเหมือนปิ่นนั่นแหละ นี่คำบูชาเขาก็มีให้หมดทุกคนคะ ในกล่องนั้นก็เหมือนมีธูปมีเทียนอะไรด้วยไหมอะ แต่ปิ่นไม่ได้ไปเปิดดูนะ เพราะว่าปิ่นก็เตรียมธูปเตรียมเทียนอะไรของปิ่นมาเองค่ะ เตรียมไฟแช็กเตรียมอะไรมาเองหมดเลย นี่ค่ะ โอ้โห ดูท่านยิ่งใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ดูสิทุกคนไม่มีการแตกหักจริงๆนะ สามสิบปีมาแล้วที่ท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นคำบูชาเหมือนกัน ทุกคนดูนะ เดี๋ยวปิ่นกับเพื่อนจะจุดเลขค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอให้ทุกคนผ่านมาดูคลิปนี้ของปิ่นเฮงๆไปพร้อมกับปิ่นนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขกัน วันนี้วันที่ สามสิบ อีกสองวันค่ะ งวดนี้หวยออก สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้เลขอะไร ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณช่วยปิ่นหน่อยนะ ให้พรปิ่นหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาดูพร้อมกันกับปิ่นเลย มาทีละน้อย ทีละน้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอสักครู่ ทุกคนดูความยิ่งใหญ่ของท้าวเวสสุวรรณค่ะ อืม ปิ่นอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกถึงแบบการมีมนต์ขลังมากเลยค่ะ ท่านอยู่ตรงนี้ของท่านมากว่า สามสิบ ปีแล้ว อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆค่ะ แล้วก็แข็งแรงที่สุดเลย มาดูของจริงแล้วปิ่น อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกได้รับพรจากท่านเลยค่ะ ทุกคนมาดู ทุกคนมาดูค่ะ ทุกคนเห็นไหม สอง พฤษภาคม สองห้าหก หก เจอกันนะทุกคนนะ นี่ค่ะ ของปิ่นแบ่งปันให้กับทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ พระพิฆเนศ มากราบไหว้ก่อนกลับกันนะคะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงทางเข้าเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สิ่งที่ปิ่นก็เตรียมมาเหมือนกันอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ใครผ่านมาตามอัธยาศัยเลยนะคะ แบ่งปันให้ทุกคนเลย แล้วหวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกนะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยววันที่สองพฤษภาสองห้าหกรู้กันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวปิ่นจะมาอัปเดตนะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ก็นั่นแหละทุกคนไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะ เล็กๆน้อยๆค่ะ เอาแบบสนุกสนุกสบายๆ โอเคนะคะ บ๊ายบาย